สวัสดีครับ มาต่อในคลิปที่2นะครับ มาแล้วเจ้าของสวนมาแล้วนะครับ มาดูในแต่ละหลุมแต่ละกอนะครับ ตอนนี้เรา ใช้1กอประมาณ 2-3 ต้นนะครับ ในการเป็น ต้นหลักนะครับ เราจะไม่ใช้1ต้นแล้ว เราจะลอง2ต้น3ต้น หรือว่า4ต้น ตามปาก ที่เราได้ศึกษาใน YouTube นะครับ ผลผลิตก็ ผมว่าดีนะ ผลตอบรับดีมากเลยเนี่ย จากที่เราทำสี่หน่อ สี่ต้นหลักจากหลุมเดียวนะครับ พาชมไปเรื่อยนะครับ จากเดิมเราให้ปุ๋ย1ช้อนโต๊ะหรือว่า1หยิบมือเราก็เพิ่มให้3ให้4นี่นะครับ อย่างต้นนี้พอหมดต้นนี้ ต่อไปแล้วก็นี่เลย1 2 3 4ต้น4ต้นเราใช้แน่นอน4ต้นเราก็จะใช้เป็นต้นหลักนะครับ4 5ลองไปเลย เพราะว่าทดลองดูไม่เสียหลายครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกขายที่ห้างเราขายให้พ่อพี่น้องเราเอง สวนผมขายถูกนะครับปลูกคะน้าขายถูกมากเลย50 บาท60 บาท40ก็มี60อาจจะเป็นช่วงเทศกาลหรือว่าวันศาสตร์แต่ทั่วไปเราก็จะขาย50 บาท40 บาท จะขนาดไปขายให้ดูนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ ของ สวนของเราแล้วก็ การเจริญเติบโตของกล้วยนะครับ ดูถ้าไม่ค้ำก็ไม่ได้นะครับ ต้นสูง3 เมตรกว่า เครือ6 7ประมาณ7หวี ดูข้างในสวนนะครับ ชมแบบ เป็นกอเป็นกอเลยพอต้นนี้เราตัดไปก็เหลืออีก1 2 3 4ต้นนี้นะครับ เราจะลองไว้ดูดิว่า1กอใช้4เป็นยังไง เนี่ยที่เราไว้ก็ ผมว่าตอบโจทย์อยู่ครับเนี่ย ตอบโจทย์อยู่ ตอบโจทย์ ลองดูนะครับ ใครที่ ยัง ใช้แค่1กอต่อ1ต้นก็ลองปรับมาใช้2ต้นหรือว่า3ต้นบ้างดูนะครับ ดูความใหญ่ ของลำต้น ดูหวีของเขา1 2 3 4 5 6 7เนี่ยมี7เนี่ย ดูนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยดูนะ นี่นะ6มี7มี5มีนะครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7เนี่ยอันนี้หวีไม่สมบูรณ์ตัดทิ้งไม่ต้องเอาไว้ปีตัดนี่นะครับ ดูหวีนี้นี่สวยมากเลยต้นนี้7หวีเหมือนกันดูต้น หมดรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นนี้ต่อไป อีกเดือน2เดือน แทงฟรีแน่นอนรุ่นนี้ก็จะไล่มา ผลผลิตเราก็จะมีตลอดปีนะครับทำอย่างนี้เราจะมีตลอดปีทั้งสวนเรา อยู่บนนี้50กอนะครับ ที่ผมกล่าวไว้50กอทั่วนี้ แล้วข้ามมาฝั่งนี้ อีก70กอนี่นะครับ70กอ1กอก็อย่างที่เห็นนะ2ต้น3ต้น4ต้น ไม่นับว่าจะเป็นผลผลิตเท่าไหร่นะครับยาว ข้างในก็มีอีกเยอะ20ได้ฝั่งนู้นอีก20ก็ลองดูนะครับ ใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมสวน ใครอยากจะมาซื้อหน่อพันธุ์ ซื้อกล้วย ไว้ทำ กฐิน ไปทำบุญดอกพรรษาจะแบบ ยกทั้งเครือหรือว่าตัดทั้งต้น มา เยี่ยมมาชมได้ หรือใครจะมาขอ ซื้อหน่อพันธุ์นะครับ ก็มาได้ที่บ้านมาหาปู่คณะเลย1 2 3 4 5 6อันนี้6หวี มาหาปู่คณะได้เลย ใครจะ ขอซื้อหน่อกล้วย ไปลองปลูก ต้น2ต้นก็พอมีแบ่งนะครับ พอมีแบ่ง เพราะว่าเราไม่ได้ขายเยอะ เพราะว่าเราหนึ่งต้นอ่ะ เราจะใช้4 3หรือ4อย่างที่ผมกล่าวไว้ เราจะไม่ใช้แค่ อันหลุมละต้นเหมือนแต่ก่อน นะครับ พี่น้องเกษตรกรบ้านเรานะครับ ใครจะมาเยี่ยมชมมาได้เลย ใครจะซื้อกล้วยหอม ซื้อหน่อกล้วยมาได้เลยนะครับ สวนเรายินดีต้อนรับทุกๆท่าน นะครับ โอเคครับ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้